สวัสดีค่ะ ดิฉันปณิตาลายครามจาก OAC Report ค่ะ รายการ OAC Report ครั้งนี้มาพบกับคุณผู้ชมในรูปแบบใหม่ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งประชาชนและหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ต้องปรับรูปแบบการใช้ชีวิตและการดำเนินงานให้สอดคล้องกับสถานการณ์ เพื่อลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อและการแพร่ระบาดของโรคดังกล่าวค่ะ ศาลปกครองและสำนักงานศาลปกครองก็เช่นกัน ได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการดำเนินงาน และการให้บริการแก่ประชาชนให้เหมาะสมกับสถานการณ์ เพื่ออำนวยความยุติธรรมทางปกครองให้เป็นไปอย่างต่อเนื่องและไม่หยุดชะงัก โดยศาลปกครองยังคงเปิดทำการตามปกติ แต่ได้เพิ่มมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดภายในอาคารศาลปกครอง เพื่อให้ผู้มาติดต่อขอรับบริการที่ศาลได้รับความสะดวก ปลอดภัย ขณะเดียวกันก็ได้นำเทคโนโลยีสารสนเทศ มาใช้ในการดำเนินกระบวนการยุติธรรมทางปกครอง เพื่อลดการเดินทางมายังที่ทำการศาลปกครองด้วยตนเอง และเพื่อให้ประชาชนยังคงสามารถติดต่อราชการกับศาลปกครอง และสำนักงานศาลปกครองได้โดยตลอดต่อเนื่อง นอกจากนี้ที่สำนักงานศาลปกครองยังได้ตระหนักถึงความสำคัญในการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ ให้แก่ประชาชนและเจ้าหน้าที่ของรัฐ ให้ทราบถึงสิทธิและหน้าที่ของตน เพื่อลดข้อพิพาทที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต โดยยังคงเดินหน้าในการให้ความรู้เกี่ยวกับศาลปกครองและคดีปกครองอยู่เสมอ ทั้งการจัดอบรมทางวิชาการให้แก่ประชาชนทั่วไป การจัดการสัมมนาทางวิชาการให้กับหัวหน้าส่วนราชการและผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้อง หรือการสานต่อความร่วมมือทางวิชาการกับหน่วยงานอื่นๆ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ของรัฐมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องหลักปฏิบัติราชการที่ดี เพื่อให้เกิดความตระหนักในการใช้อำนาจทางปกครองได้อย่างถูกต้องเหมาะสม ทั้งรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ อาทิ กิจกรรมความร่วมมือทางวิชาการกับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ในโครงการเสริมสร้างหลักปฏิบัติราชการที่ดี จากคำวินิจฉัยของศาลปกครองให้แก่ประชาชน หน่วยงานทางปกครอง และเจ้าหน้าที่ของรัฐ ประจำปีงบประมาณ 2564 ให้กับผู้บริหารและบุคลากรของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นในส่วนกลาง และเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศ กิจกรรมความร่วมมือทางวิชาการกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในโครงการฝึกอบรมหลักสูตร เสริมสร้างความรู้เกี่ยวกับหลักกฎหมายปกครอง และแนวทางการปฏิบัติราชการตามคำวินิจฉัยของศาลปกครอง ให้กับนิติกร และผู้บริหารสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานทั่วประเทศ และไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นเช่นไร ศาลปกครองและสำนักงานศาลปกครองจะยังคงพัฒนาการดำเนินงาน และยืนหยัดในการอำนวยความยุติธรรมทางปกครองให้แก่ทุกภาคส่วนให้เป็นไปอย่างต่อเนื่องตลอดไป